สวัสดีค่ะทุกๆคน คลิปนี้นะคะมาแนะนำรถ Nissan Sunny Neo นะคะ เป็นรถปี 05 ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์ 1,600 cc ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะทุกคน รถ Nissan Sunny Neo นะคะ เป็นรถรุ่นที่ภายในสวยนะคะ เครื่องยนต์ก็ขับขี่กันโอเคเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะทุกคน บอดี้เดิมๆสวยๆค่ะ ภายนอกนะคะ สีสวยเต็มเลยนะคะ สีไม่มีริ้วรอยนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ เบาะหนังภายในก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ ภายในก็เดิมๆสวยๆเลยค่ะทุกคน แอร์เย็นค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบๆนะคะ ภาษี 28 กันยาปี 64 นะคะ ตอนนี้ยังไม่ขาดนะคะ ขาดปลายเดือนกันยานะคะ 28 กันยา 64 รถโดยรวมแล้วก็สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ภายในสวยแบบนี้เลยนะคะทุกคน Nissan Sunny Neo นะคะ 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ Nissan Sunny Neo เกียร์ออโต้นะคะ ภายในสวยหรูนะคะ ตัดกับลายไม้นะคะ จากสีครีมตัดลายไม้เข้าไปนะคะ โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะทุกคน คอนโซลหน้าก็เดิมๆนะคะ สวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะ แผงประตูก็โอเคค่ะ เดิมๆไม่แตกนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เดินทางไกลได้สบายนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล มีเล่มมีเอกสารครบพร้อมโอนเลยค่ะ Nissan Sunny Neo กระจกไฟฟ้าครบทั้ง 4 บานนะคะ ใช้งานปกติเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ไว้ใส่ของนะคะ กว้างๆกันเลยค่ะ ใส่ของได้มากมาย ไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไม่มีรอยเจาะนะคะ ทุกๆคน มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ห้องเครื่องสวยๆสะอาดนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ไปดูรถได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ ไปทดลองขับกันก่อนก็สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ